ความซื่อสัตย์เนี่ยมีผลกับทุกสายอาชีพและทุกคนนะครับเพราะว่าพื้นฐานของการทำงานพื้นฐานของการที่จะเอาไปเติบโตเนี่ยพื้นฐานแรกๆเลยคือว่าคุณจะต้องมีความซื่อสัตย์ก่อนดังนั้นเนี่ยในการเรียนการสอนของสถาบันการศึกษาสิ่งที่เราจะสามารถพัฒนาหรือสามารถเสริมทักษะหรือเสริมให้เด็กตระหนักได้ก็คือเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตนะครับผมเพราะว่าหลายคนก็เชื่อว่าความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยเป็นพื้นฐานของการพัฒนาประเทศ เป็นอาจารย์มาตั้งแต่ปี 2543 วิชาที่รับผิดชอบก็คือเป็นวิชาการทดสอบสิ่งทอหรือว่า textile testing แล้วก็การตกแต่งสำเร็จเรื่องของการฟอกย้อมสีธรรมชาติและเส้นใยธรรมชาติ สิ่งที่ถนัดที่ได้สอนคือเรื่องของเอาวัตถุดิบที่ได้จากเวสจากอุตสาหกรรมเกษตรมาพัฒนามาแปรรูปให้สร้างมูลค่าพวกสีธรรมชาติเส้นใยอย่างเงี้ยพวกใบสับปะรดก็เอามาแปรรูปให้เป็นเส้นใยแล้วก็มาทำเป็นผลิตภัณฑ์สิ่งทอครับ ข่าวตอนนั้นเนี่ยฮะทางอาจารย์โรงเรียนทางภาคเหนือและก็ทางอาจารย์มหาวิทยาลัยในต่างประเทศนะฮะได้นำแนวคิดของหมวกกันลอกเนี่ยไปใช้จะเรียกว่าหมวกซื่อสัตย์เป็นการดีที่ทำให้สร้าง ความตระหนักให้กับนักเรียนนิสิตนะฮะในปัจจุบันนะครับถามว่าดีไหมผมรู้สึกว่ารู้สึกดีที่มีอาจารย์หลายท่านเห็นความสำคัญกับตรงนี้ขอบคุณที่ทางทั้งสองสถาบันนะฮะมีการอ้างถึงนะก็รู้สึกดีใจฮะแล้วรู้สึกดีครับว่าที่มีอาจารย์หลายท่านให้ความสนใจตระหนักในเรื่องของจริยธรรมในเรื่องของการป้องกันทุจริตที่เกิดขึ้น ปีนั้นนะฮะ ทางมหาวิทยาลัยก็พยายามผลักดันให้แต่ละวิชาเนี่ยสอดแทรกจริยธรรมในการสอนก่อนที่จะทำการสอบวันนั้น2 สัปดาห์เราก็คุยกันนะว่าจะทำยังไงที่จะ เอาเรื่องของจริยธรรมเนี่ย มาสอดแทรกได้เด็กแต่ละคนก็จะเสนอแนวคิดมาว่า ให้อาจารย์ออกข้อสอบหลายๆชุดให้สลับที่นั่งกันสอบข้อตกลงเนี่ยเป็นสิ่งที่อาจารย์ต้องทำ แล้วพวกคุณล่ะทำอะไร ดังนั้นนะก็ตกลงกันว่าเราจะทำเป็นหมวกกันลอกนี่มาดังนั้นนิสิตก็จะเป็นการทำการเตรียมหมวกมาให้กับพอดีหัวเด็กบางคนก็มีการตกแต่งวาดระบายสีพอในวันสอบเนี่ยเด็กก็จะใส่หมวกมาแล้วก็เราก็จะมีกระดาษ A4 รีไซเคิลนะครับแล้วก็เอามาแม็กเย็บติดกับตัวกระดาษนะครับแล้วก็ให้เด็กสอบ และในวันนั้นนะฮะเด็กก็อยากถ่ายรูปภาพนั้นคือเป็นภาพที่มาจากกล้องของผมถ่ายผมก็ส่งให้ในกลุ่มไลน์ของนิสิตในวิชาแต่ว่าในกฎระเบียบของการสอบก็คือว่านิสิตไม่สามารถเอาโทรศัพท์เข้ามาในห้องสอบได้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะก็คือกระแสที่ได้มามี2ด้านนะฮะก็คือด้านหนึ่งก็คือชื่นชมเด็กมีแนวคิดตระหนักเรื่องของการป้องกันทุจริตที่เกิดขึ้นแต่อีกด้านหนึ่งนะฮะก็มีข่าวที่ในแง่ลบก็จะมองว่าทางมหาวิทยาลัยหรือว่าทางนิสิตของภาควิชานี้คณะนี้หรือมหาวิทยาลัยเนี่ยมีการทุจริตกันมากใช่ไหมถึงต้องมีการทำหมวกกระรอกนี่มา เนื่องจากในวิชานี้เป็นวิชาการทดสอบสิ่งทอนิสิตจะต้องรายงานผลตามจริงนะครับโดยที่ไม่มี bias อันนี้คือสิ่งที่จริยธรรมที่ค่อนข้างจะสำคัญการทุจริตในเรื่องของการลอกข้อสอบมันก็เป็นพื้นฐานหนึ่งถ้าเกิดการลอกข้อสอบปุ๊บโอกาสที่จะเกิดขึ้นในการทุจริตต่อไปก็คือเรื่องของการรายงานผลที่ไม่เที่ยงตรงหรือว่าไม่ถูกต้อง ถ้าเราเริ่มต้นทำทุจริตถ้าเรากล้าทำในจุดแรกมันจะส่งผลในการกล้าทำในเรื่องที่ใหญ่ขึ้นในอนาคตได้ก็จะบอกนิสิตว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับพวกเราให้ทำการปรับปรุงแก้ไขซะ การสร้างจิตสำนึกให้กับนิสิตเกี่ยวเรื่องของจริยธรรมนะฮะของเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตมันเป็นพื้นฐานหลักอยู่แล้วนะของที่ทุกคณะทุกภาควิชาแม้กระทั่งโรงเรียนอนุบาลมัธยมหรือมหาวิทยาลัยเนี่ยจะต้องแทรกลงไปในเรื่องของการกิจกรรมและการเรียนการสอนเพราะว่าการทุจริตเป็นบ่อกเกิดที่ไม่พึงประสงค์ของทุกปัญหานะครับเรื่องของเมื่อนิสิตไปทำงานนะฮะเด็กเป็นอนาคตของชาติถ้าเด็กมีความทุจริตเกิดขึ้นหรือว่ามีแนวคิดที่อยากจะทุจริตอนาคตของชาติก็คงอาจจะเกิดปัญหาได้ดังนั้นอนาคตของพวกเราฮะก็คือขึ้นอยู่กับสิ่งที่เด็กกระทำในปัจจุบันนี้ จากข่าวที่บอกว่ามีทางอาจารย์เนี่ยซื้องานวิจัยเพื่อเอามาทำการตีพิมพ์นะครับสิ่งที่จะบอกกับนิสิตนะครับก็จะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีมันเป็นสิ่งที่ไม่ซื่อสัตย์และมันเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราไม่ถนัดและทำให้เราเป็นสิ่งที่เราไม่รู้เรื่องของตรงนั้นจริงในเรื่องของการตีพิมพ์เนี่ยต้องเป็นเรื่องสิ่งที่เรารู้เรื่องสิ่งที่เราถนัดจากตรงนั้น สิ่งที่เราเชี่ยวชาญแล้วมีความรู้จริงถ้าเรา ไปซื้องานตีพิมพ์มันก็เหมือนกับเราซื้องานวิจัยมาขอจบนะดังนั้นเนี่ยมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง การมาเรียนมันเป็นการท้าทายอย่างหนึ่งท้าทายความสามารถของเราเหมือนกับว่าถ้าเราไปซื้องานจบมันก็เราไม่ได้ใช้ศักยภาพและไม่ใช่ความสามารถของเราเอง ถ้าเด็กมีความซื่อสัตย์เด็กจะได้ภูมิคุ้มกันเพราะผมเชื่อว่าถ้าเราทำอย่างสิ่งที่ถูกต้องและมีความซื่อสัตย์เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ปกป้องพวกเราได้ปกป้องเด็กจากปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้ในอาชีพของการงานทุกการงาน